ครับในขณะนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปติดตาม ภารกิจของเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยที่ได้ระดมกำลังกันมาที่บริเวณร้านค้าครัวกัลยาอยู่ในเขตพื้นที่หมู่ พื้นที่กิโลเมตรที่ 7 ตำบลพุตหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งภารกิจในครั้งนี้จะเป็นเช่นไรเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปติดตามรับชมนะครับ
เดียวไม่ไหว ตัวใหญ่ ยะลง
นี่นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็ได้เดินทางมาถึง จุดเกิดเหตุแล้วนะครับ
ยูเทิร์นกม7
เดี๋ยวเราไปสอบถามกันนะครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
แล้วก็เลี้ยวกลับมา รถกูจอดอยู่
ภายในร้านขายอาหารตามสั่งแห่งนี้แหละนะครับ สวัสดีครับพี่
ครับ
เกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับพี่ที่นี่
ตัวเงินตัวทอง ตัวทองเข้าบ้านครับ
ตัวเงินตัวทองเข้าร้านเขาเหรอครับ
ใช่ครับเข้าข้างนี้ครับ แต่ก็ไปต่อไม่ได้แล้วก็ถอยหลังไม่ได้
ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ครับพี่
ตัวใหญ่ครับ
ใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ
ใหญ่อยู่
เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามภารกิจ ของเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับชื่อนายวิชาจินดานินนามเรียกขาน142นายนี้แหละนะครับ ที่จะทำภารกิจ ในการ จับตัวเงินตัวทองซึ่งมีขนาดใหญ่มากนะครับที่บุกเข้ามาภายในร้านหวังจะกินข้าวแกงในร้านวันนี้เลยนะครับแต่ว่าตัวเงินตัวทองตัวนี้ ไม่ได้นำเงินมาด้วยนะครับจึงไม่สามารถกินอาหารในร้านนี้ได้ตอนนี้
ไปต่อไม่ได้แล้ว
กำลังหลบซ่อนตัวอยู่ภายในร้านนะครับรอเจ้าของร้านเผลอเพื่อจะบุกจู่โจมเข้ากินอาหารของทางร้านแล้วนะครับแต่เจ้าหน้าที่นั้น ได้มาถึงก่อนและตอนนี้กำลังต้อนจับ
ได้ครับ
ตัวเงินตัวทองรายนี้นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับว่าจะตัวใหญ่ขนาดไหนนะฮะ
จะเคาะอ่ะ เดี๋ยวให้กูร้อย
อันนี้ครับตอนนี้เจ้าที่หน่วยกู้ภัยจะทำการไปดักทางเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้ตัวเงินตัวทองนั้นหลบหนีเข้าไปด้านในซึ่งจะทำให้ยากต่อการจับกุมนะฮะ
ระวังหัวน็อตนะพี่
มีไฟนะมีไฟนะ
ถึงก็หัวแตกกันนะ
เฮ้ยอย่าพูดว่ามีไฟ วัว
โอเค นี่นะครับตอนนี้ก็มาด้วยกันสองนายนะครับ ระวังมันจะวิ่งออกมาไหม
จะวิ่งเข้าอ่ะพี่
มันจะม้วนนะดิม้วนออกมาเนี่ย
คล้องได้ปะล่ะ
ม้วนออกมายุ่งเลยนะกันหน่อยไหมพี่
ไอ้ม้วนมันม้วนไม่ได้พี่มันจะปีนขึ้น
ขยับให้พี่หน่อย
อ่ะปิดได้นะ
ยกหัวหน่อย นิดนึง
ไม่ง่ายไม่ง่ายนะครับ
นิดนึง
ได้ไหม อึ๊บอุ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไป เอาละครับตอนนี้เจ้าที่สามารถคล้องหัวของ ตัวเงินตัวทองไว้ได้แล้วนะครับ
หลังหน่อยถอยหลัง
เอาละครับตอนนี้ก็สามารถจับกุมตัวเงินตัวทองไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ นะครับแต่ผมจะให้ทุกท่านเห็นในระยะใกล้ชิดนะฮะ
แม่งอ๋อ ไอ้นี่แม่งเป็นรูพอดี อิฐบล็อกอะ แม่งมีที่นี่
ไอ้เหี้ยมึงเข้าไปยังไงอะ
ดึงดึงดึงไงดึง
ดึงแล้ว หนึ่งสอง มันติดอะไรวะ
เนี่ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วดึง
เล็บมันเกี่ยว
มัน
ดึง
นี่
ขึ้นมาแล้วแต่มันไม่ออก
ดึง
เล็บมันเกี่ยวอิฐบล็อก
แล้วก็นายเอแป๊บนึงนะ
อย่ามาทับผมนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เชือกหลุดเชือกหลุดเชือกคอจะหลุดเชือกคอจะหลุดเชือกคอจะหลุด
ไป
อันนั้น
ไป
เหล็กกล่องอ่ะ
ไปไป ไป
เดี๋ยวจะกดหัวมัน
เอาไอ้ที่ขามึงเนี่ยไอ้ทิพย์หายแล้ว เอาออก เอาขาออกดิ เอาไป
ขา
เอา
ขาหน้า
เอาขาออก ไปยัง ไป
ตะคิวแดก
ตกต่อยอีกได้ไหมล่ะ เพิ่งไปขายแค่
มันเป็นอิฐบล็อกพอดีอิฐบล็อกแบบรูๆอ่ะ
ไป
มาแล้วมาแล้ว
ก่อนเราก่อน ไป ระวังนะลูกนะ
เอาละครับตอนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็สามารถจับตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่ความยาวกว่า 1 เมตรไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งตัวเงินตัวทองตัวนี้ได้หลบหนีเข้ามา ลักลอบกินอาหารนะครับ ภายในร้านขายอาหารตามสั่งนะครับ แต่เจ้าของนั้นได้กลับมาพบเสียก่อน ซึ่งที่สำคัญนะครับตัวเงินตัวทองตัวนี้ไม่ได้พกเงินมาด้วยนะครับ เจ้าของจึงไม่อาจอนุญาตให้กินได้นะครับ นี่นะครับ เอาละครับดูนะใหญ่ขนาดนี้นะครับ
ที่
นี่แหละครับ
เอาเทปพันสายไฟหน่อย เอาม้วนนะม้วนนะเยอะ แล้ววันนี้เทปเอา
พี่เอกชูพี่เอกพี่เอกใจเย็นพี่เอกใจเย็น พี่เอกใจเย็น พี่เอกชูหน่อย ชูหน่อยชูนิดนึง
วิ่งเลย
นี่นะครับตัวเงินตัวทองนะครับ แอบเข้ามากินอาหารในร้านตามสั่งแล้วไม่จ่ายเงินนะครับ แต่คุณป้านะครับ คุณป้าได้มาพบเสียก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย3นายก็สามารถจับตัว เงินตัวทองขนาดใหญ่ไว้ได้นะครับ ก็ เนื่องจากว่าน่าจะหิวนะครับ เข้ามากินโดยไม่ได้พกเงินเข้ามาในร้านนะครับ โอเคครับแป๊บนึงนะพี่
ไม่อุ้มหรอก
โอเคครับ ตัวผู้ตัวเมียพี่
มีเดือยปะ ไม่มี
อันนี้เข้ามาทำอะไรครับ
น่าจะมากินข้าวครับ
มากินอาหารในร้าน
ครับ
แล้วเบื้องต้นจากการตรวจสอบพบว่ามีเงินในตัวไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีเงินด้วยนะครับนี่นะครับก็เป็นตัวเงินตัวทองที่เข้ามากินอาหารร้านตามสั่งแล้วไม่จ่ายเงินนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็สามารถช่วยกันจับไปได้แล้วนะครับหลังจากนี้เอาไปไหนครับ
ไปปล่อยครับ
เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับครับโอเคครับ
เฮ้ย
เราจะเก็บกินมือ
เอาละลูกปลากลับบ้านนะ
โอ้ โหฉีดแล้วฉีดอีก ไว้ไหนวะเนี่ยทำงานระวังพลาดไปดิ
ไปไหนนะ
พลาดไหน
พลาดนี่แหละ
ไปงั้นเลยตามเรา
พลาดนี่เหรอ
ที่
ตอนนี้เจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับก็จะนำตัวเงินตัวทองนะครับลำเลียงใส่รถจักรยานยนต์ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ ไปได้ป่ะพี่
เชือกเหรอ
เอางี้ไหมอ่ะเอาใส่รถไปแล้วเอาที่ศูนย์
เออไปเอาที่ศูนย์
ง่ายกว่า
เอาไหม
อย่างนี้เหรอมั้งไม่หลุดหรอมั้ง จะหลุดแล้ววะ
ไปเลยก็ได้พี่ นี่นะครับก็เป็นภาพเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยได้นำตัวเงินตัวทองขนาดลำตัวความยาวเกือบ2 เมตรนะครับใส่รถจักรยานยนต์เป็นรถมอเตอร์แลนซ์นะครับ เพื่อที่จะนำลำเลียงตัวเงินตัวทองนั้นนำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติหลังจากที่ได้เข้ามาภายในร้านขายอาหารตามสั่งแล้วก็กินอาหารของทางร้านนะครับโดยไม่จ่ายเงิน ตอนนี้เจ้าของร้านก็ขออนุญาตให้ทางกู้ภัยมาจับปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
ไปไหนวะเนี่ย
น่าเศร้าเลยอ่ะลูก